ได้พี่
อ่ะลงแล้วเหรอ ให้ผมพูดแค่นี้นะ
บริษัท GSK ศิลปินจากปัจจุบัน ศิลปินว่าง
Ladies and gentlemen, everybody now to the party, the cowboy night party. ศิลปินร้องได้กันมาแล้วครับพบกันเลยกับแมวก้าชีวิตพี่โตชีวิตติ๊กชีโร่
สวัสดีสวัสดี สวัสดี โอ้โหพี่ติ๊กชีโร่ดังปึ๊ดกันเลยสองคน สวัสดีครับ อีกหน่อยก็คุ้มมัวแต่คิดหนัง อีกคนจะทนไหว ทำงานไม่พักเลยไม่หัวหมด ทำยังไงทำยังไงจะหาย เลือดมันร้อนนอนไม่ค่อยหลับ รออีกไปอาจจะเจ๊ง ประสาทมันถึง มันไม่ค่อยสั่งทำยังไงทำยังไงเอาเชียร์ช่วยกันหน่อยออกมาเต้น ออกมาเต้น ดังๆหน่อยสิโอ้โหวัยรุ่นหายไปไหนหมดเอ้าออกมาเต้นเอ้าออก นี่ต้องอย่างคุณพี่คนแรกเรียขออนุญาตเต้นนานๆได้ไหมฮะอย่าเอาไปไหนล่ะ ดูสิ ไอ้ดาวก็ตุ้มไม่นอนก็โลกแตกจะอยู่กันแบบไหน ใครก็ช่วยหน่อยทำยังไงทำยังไงจะหาย ออกมาเต้น ออกมาเต้น เต้นพาลีลาไปเลย ออกมาเต้น ออกมาเต้นเต้นหน่อยคอยคิดกัน ออกมาเต้น โอ้โหนี่ท่าวัยรุ่นเลยนะเนี่ย กลัวทำไมใครเขาจะห่วงจำคุณน้องเอาไว้ จูงมือกันมาเต้นกันหน่อยปล่อยจะตายช่วยช่วย อะไรนี่เด็กวัย
รุ่นเขาเรียกเด็กแรปเด็กแรป ออกมาเต้นโอ้ร้องนานเลยยังไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวคุณพี่เมื่อกี้อยู่ไหนแล้วอ่ะ ไม่มีแดนเซอร์เลยเหรอฮะ GSK มีแดนเซอร์ไหม คนไหน มาเลยคนนี้เลยเหรอ ออกมาเต้น ออกมาเต้นอุตส่าห์มาเชิญถึงโต๊ะ เอาเลย ออกมาเต้น ออกมาเต้นเด้งหน่อยค่อยคิดกัน เฮ้ยป๋าอย่ายืนดูอย่างเดียวนะป๋า ดูขนาดนี้แล้วคุณพี่อย่าเพิ่งเต้นเราจะให้สองโต๊ะเป็นเพื่อนกันเย้เย้ โอ้โหขาเร็วเอาปืนด้วย เอ้าควงปืนด้วยแล้วเต้นด้วย เดี๋ยวผมควงไป ออกมาเต้นเด้งหน่อย เอาหลังเอามือเลยเหรอ โอ้เสียงปรบมือหน่อยครับน่ารักทั้งคู่เลยแม่ มีโต๊ะอื่นจะเสนออีกไหม เขาส่งมาแล้วคุณอยากจะให้โต๊ะไหนเต้นไหม มีไหมมีไหม โต๊ะนี้เหรอ โอ้โหส่ง โอ้ไม่เอาไม่เอารีบไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตายแล้วตัวเองไม่เป็นไร ดูสิกูจะเต้นกูจะได้เต้นน้องอย่างนี้เลย พอแล้วเดี๋ยว ดนตรีพอก่อนดนตรีโอ้โห เหนื่อยไหมจ้าเหนื่อยไหม
อะไรนะคะ
เหนื่อยไหมจ้า
ยังค่ะเบา
เบาๆวันนี้บอสบอกจัดคอนเสิร์ตบิ๊กคอนเสิร์ตวันนี้อยากจะขอเสียงวัยรุ่นก่อนวัยรุ่นเชียร์เชียร์ยัง อันนี้เป็นวัยรุ่นกำลังสองใช่ไหมมีแบบตามมาเอาแบบคอนเสิร์ตนิดนึงเคยดูคอนเสิร์ตโต๊ะชีวิตไหมครับผม ดีมากไม่เคยดีมาก เป็นกำลังใจให้ผมดีมาก ไม่รู้ละผมเอ่ยมานะถ้าวัยรุ่นนี้ต้องทันแหละใช่ เขาบอกไม่เคยดู เอางี้ดีกว่าฮะเมื่อกี้เห็นคุณพี่ขึ้นไปพูดเขาบอกว่าเวลาใช้โยเวลาการบูมเนี่ยต้องมีอะไรในมือ เอาเหล้าไม่เอาเบียร์ มีเลือกเลยร้อนนี่พี่อันนี้ตักมาจากไหนฮะ อันนี้ตักมาจากไหน กรีมาจากไหน มาจากเชียงใหม่ พี่หรือเบียร์ เหล้าครับอ๋อคุณกินเหล้า แล้วเบียร์นี่ของใครเบียร์ของใคร เอามาให้ผมเหรอ นี่คุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ คุณพูดอย่างนี้เหรอ ผมไม่เกรงใจแล้วนะ คุณบอกคุณทานเหล้าไง เฮ้ยรู้เขาแจกโต๊ะละ2 tower เหรอครับเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมอันนี้ผมขออนุญาตได้ไหมพี่ขออนุญาตนะ หมด เดี๋ยว ใครพูด เบียร์หนึ่งเหยือกพี่บอกว่าหมดเลยหมดเลย พี่อยู่ไหนฮะพี่ทานแล้วหรือเบียร์ เอาไปแล้วเหรอ ไม่ขออนุญาตนะขออนุญาตนะพอดีว่าปกติผมจะชอบจิบไวน์แต่ว่าวันนี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมันดูแบบสบายๆลมชิลๆอยากจะนิ่มๆกับเบียร์ดูบ้าง ได้รังเกียจไหมฮะ รังเกียจนะฮะขอบคุณครับ แม่เป็นคนตรงน่ารักเอาครับพี่น้อง GSK ขออนุญาตจับแก้วอย่างที่นายบอกเมื่อกี้นะฮะคุณพี่บอกนี้ใช่ไหมฮะทุกท่านพร้อมนะฮะ นายครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะพร้อมแล้วนะฮะอ้าวใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่เอ้า โยโยโยเอ้า GSK จงเจริญ อันนี้ไม่ใช่แก้วอันนี้เหยือก ผมขอจิบแล้วกันจิบแบบมัดจำแบบไม่ให้คืนเลยนะพี่นะพี่หาเหยือกใหม่เลยนะ ใจเย็นๆฮะ ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล ถ้าคุณพี่ให้ผมหมดเหยือกนี้ผมอาจจะยืนไม่ถึงสองเพลง แต่ว่าเพลงต่อไปนี้ฮะอยากจะได้นักร้องมีนักร้องสาวบ้างไหมครับ ผมยึดแล้วนะผมยึดแล้วนะ ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์โดยยินยอม มีนักร้องสาวไหมครับ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงใครได้ไหมครับ